สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับตัวของ ขนมไหว้พระจันทร์นะครับ จากโรงแรมแชงกรีล่านะครับ แชงกรีล่ารีสอร์ทนะครับ ออกเสียงผิดไงขออภัยด้วยนะครับ แชงกรีล่าคู่ฟ้าเมืองไทยนะครับ ในกล่องนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับพอดีมันมีร้านที่เขาทำเปิดร้านอยู่ใน Shopee เดี๋ยวถ้าจะสั่งอยากจะสั่งซื้อไป ไหว้จริงๆก็มันก็คือขนมไหว้พระจันทร์แหละ แต่ว่าถ้าเราสั่งมาไหว้ เทพเจ้าอย่างอื่น หรือพระที่บ้านก็ได้ ผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไร นะครับ อันนี้สั่งมา4ชิ้นมันก็จะได้เป็นกล่องตัวของ อย่างนี้เลยนะครับ กล่องเนี้ย ดีเลยนะครับ เอาไว้ใส่ของได้ ในเนี้ยพอดีที่บ้านไม่ค่อยกินนี่อย่างอื่นเท่าไหร่ ก็จะเป็นทุเรียนไข่เค็มนะครับ ทั้งหมดนี้คือทุเรียนไข่เค็ม นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ สมมติสั่งวันนี้ก็ได้ของมะรืนนี้ นะครับ4ชิ้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาผ่าให้ดูดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง นะครับ ชิ้น ด้านในก็จะมีตัวของ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ พริกตัว เรามาผ่าให้ดูเลยนะครับ มันจะมีไข่เค็ม2ที่เป็นเห็นไหม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวของเม็ดฟักทองเนาะผมว่า เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ชิมให้ดู อร่อยนะ อันนี้มันการกินครั้งแรกเปิดไม่ก่อน ดูไม่ดี คือทุเรียนเนี่ย มันไม่กลิ่นมันไม่แรง มากจนเกินไป นะครับ ก็พอ มันตัดกับตัวของไข่เค็มเนี่ย มันเข้ากันพอดีนะครับ ตัวของทุเรียนไม่หวานจนเกินไป กลิ่นไม่แรง นะครับ อร่อย ก้อนเนี้ย120 บาท 4ก้อน ได้กล่องฟรีด้วย ค่าส่งน่าจะอยู่ประมาณ90 บาท คุณสั่งผ่าน Shopee คุณจ่ายผ่าน AirPay เนี่ย คุณก็ส่วนลดค่าส่ง40 หรือ50 บาท อร่อยอร่อย โอเคนะครับ อันนี้รีวิวให้ดู ขนมไหว้พระจันทร์แชงกรีล่า ลองสั่งมากินดูได้ สั่งมาไหว้เจ้าแล้วลองกินดูนะครับ อร่อยจริงๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง METV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ